سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน พวกเราทุกคนทั้งหลายจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่เราจะเสียชีวิตต้องให้มั่นใจว่าเราอยู่ในสภาพที่เป็นมุสลิม อิหม่าม อัลบัรบาฮารี นักวิชาการในยุคสลัฟ ได้กล่าวเอาไว้ว่าลายะติมมุอิสลามุอับดิน คนคนหนึ่งจะเป็นมุสลิมโดยไม่สมบูรณ์แบบ ฮัตตายากูนะมุตตะบิอันมุซัดดิกอนมุซัลลิมัน จนกว่าจะมีสามประการ ถึงจะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เราตายไปในสภาพที่เป็นมุสลิม ฉะนั้นเราต้องมั่นใจก่อนที่เราจะเสียชีวิตว่าเรานั้นเป็นมุสลิมจริงๆหรือไม่ เราตรวจสอบตัวของเราด้วยกับคำพูดของนักวิชาการของปราชญ์สลัฟ สามประการที่จะเป็นบรรทัดฐานความเป็นมุสลิมของเรา หนึ่งมุตตะบิอัน เราปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีหรือไม่ สองมุซัดดิกอน เราเชื่อในสุนนะห์ในแนวทางของท่านนบีในการดำเนินชีวิตหรือไม่ สามมุซัลลิมัน เราปราศจากแนวทางอื่นๆหรือไม่ มีความบริสุทธิ์ในแนวทางของอันอิสลามหรือไม่ สามประการนี้คือเครื่องชี้วัด ว่าเรานั้นเป็นมุสลิมจริงจังหรือไม่ ในสภาพยุคสุดท้ายที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก อุมมะตีสตัฟตะริกุอะลาซะลาซิวะซะบอีนฟิรกะห์ ในยุคสุดท้ายประชาชาติอิสลามจะแตกออกเป็น73แนวทาง73กลุ่ม73แนวคิด แสดงว่าเราไม่ปลอดภัย ถ้าเราไม่มีการตรวจสอบตัวเราเอง เราอาจจะเป็นหนึ่งใน73จำพวกที่ซอฮาบะห์ถามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นยังไงนบีบอกกุลลุฮาฟินนาร์ ทุกจำพวกนี้เข้านรกหมดเลยอิลลาฟิรกะตุนวาฮิดะห์เว้นเสียแต่แนวทางเดียว มาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบี คือแนวทางของฉันและบรรดาซอฮาบะห์ที่ปฏิบัติตามฉัน แนวทางเดียวที่จะทำให้เรารอด เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ คือแนวทางของนบีและการปฏิบัติตามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะไม่พูดถึงความดีสากล เพราะมันเป็นความดีที่เข้าใจทุกศาสนาไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดว่าเป็นมุสลิมหรือไม่ เช่นการขโมยของการทำซีนาการกินเหล้า ทุกศาสนาเนี่ยมีความดีแบบนี้เหมือนกันหมด เราพูดคุยกับทุกศาสนาได้ความดีพวกเนี้ย คุณกินเหล้าไหมไม่กินมันบาปมันไม่ดีทำซีนาไหมไม่ดีขโมยของไม่ดีนินทาไม่ดีทุกคนรู้หมด แต่มันมีความดีอยู่สองระดับที่เราจะต้องพูดและก็ลึกมากไปกว่านั้น นั่นคือความดีในเรื่องของการอิบาดะห์การสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การละหมาดอย่างไรให้พ้นจากบิดอะห์ การถือศีลอดอย่างไรให้พ้นจากบิดอะห์ เดือนรอยับเข้ามาสู่ชีวิตของเราจะผ่านเดือนรอยับอย่างไรที่ไม่มีบิดอะห์คือไม่มีอุตริกรรม ไม่มีในสิ่งที่นบีไม่ได้ทำซอฮาบะห์ไม่ได้ทำงานเมาลิดที่กำลังจะจัดขึ้นนบีไม่ได้ทำซอฮาบะห์ไม่ได้ทำ ถ้าเราปฏิบัตินั่นเท่ากับว่าเรากำลังปฏิบัติในสิ่งที่เป็นบิดอะห์ ต่อให้ยกเหตุผลทั้งห้า ชักแม่น้ำทั้งหก ยกแม่น้ำมาทั้งโลกมาบอกถึงความดีในงานในวันเมาลิดแต่ท่านนบีไม่ได้ทำรูปแบบพิธีกรรมไม่มีนบีทำนั่นคืออุตริกรรม เพราะ พวกเขาต่างเชื่อมั่นว่าถ้าทำแล้วได้ผลบุญถ้าไม่ได้ผลบุญคงไม่ทำ นั่นในเรื่องของอิบาดะห์ อีกประการหนึ่งที่เราจะต้องพูดแล้วก็เน้นแล้วก็ย้ำแล้วก็ให้มากในความเป็นมุสลิมเพราะมันคือทั้งหมดของชีวิต คือในเรื่องของอะกีดะห์ อะกีดะห์ของเราจะต้องตรงกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาซอฮาบะห์ที่มีอะกีดะห์เดียวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตรวจสอบกันในเรื่องของอะกีดะห์ในวันนี้ ส่วนใหญ่มุสลิมปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยพูดเรื่องอะกีดะห์กันสักเท่าไหร่ เพราะเราถูกชัยฏอนล่อลวงไปแล้ว อะกีดะห์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับการอีมาน เกี่ยวกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งลึกลับ อย่างเช่นในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีมุสลิมคนใดได้เห็นอัลลอฮฺ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงลักษณะของพระองค์มา พูดถึงนามของพระองค์มา หน้าที่ของเราคืออีมาน เชื่อในนามของอัลลอฮ์และคุณลักษณะของอัลลอฮ์ แต่วันนี้จะถามว่าพี่น้องมุสลิมรู้จักนามอัลลอฮ์กี่พระนาม เราตอบได้99พระนาม มีอะไรบ้างตอบไม่ได้ รู้จักลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอะไรบ้าง อวัยวะที่เป็นส่วนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในกุรอาน มีอะไรบ้าง ตอบไม่ได้ ทำไมเราถึงตอบไม่ได้ ทำไมเราถึงไม่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของอะกีดะห์เพราะเราถูกชัยฏอนล่อ ให้ไปอยู่ในประเด็นอื่นของชีวิต เรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเพราะเรากำลังสักการะต่อพระองค์ คนในยุคก่อนเนี่ยเขาปกป้องในเรื่องของอะกีดะห์มาตลอด ชัยฏอนรู้ว่าเวลาพูดในเรื่องของอะกีดะห์เนี่ยบรรดาซอฮาบะห์บรรดานักวิชาการต่างพากันปกป้องอย่างรุนแรง และปกป้องให้เกิดความบริสุทธิ์อย่างชัดเจน ชัยฏอนก็เลยใช้วิธีการล่อลวงให้เรานั้นทอดสายตาออกจากอะกีดะห์ของอัลลอฮ์ไปสู่เรื่องอื่นๆจนกระทั่งเราลืมไปแล้วว่าเราจะต้องพูดเรื่องของอะกีดะห์กัน วันนี้มีอะกีดะห์อะไรบ้างที่ว่าไม่เหมือนกับซุนนะห์ของท่านนบีพี่น้อง มีอะกีดะห์มุอ์ตะซิละห์ มีอะกีดะห์ญะฮ์มียะห์ มีอะกีดะห์กอดรียะห์ มีอะกีดะห์มุรญิอะห์มีอะกีดะห์อัชาอิเราะห์ มีอะกีดะห์ซูฟียะห์ มีอะกีดะห์ชีอะห์ มีอะกีดะห์อีกมากมายที่อยู่ในบ้านเรา เราจะรอดพ้นจากสิ่งดังกล่าวนี้และจะบอกพี่น้องของเราให้ออกจากอะกีดะห์ที่ผิดเพี้ยนอย่างไรหากว่าเราไม่รู้จักอะกีดะห์ของเราเอง ผมจะยกตัวอย่าง อะกีดะห์ ที่พูดในเรื่องของอาชาอิเราะห์ที่มีมากในบ้านเรา อาชาอิเราะห์ หรือว่าอะกีดะห์ซิฟัตวาญิบ20ประการอยู่ในคุรุสัมพันธ์ ที่ลูกหลานของเราได้เรียน พี่น้องมันสำคัญมากนะครับ อะกีดะห์นี้ไม่ตรงกับซุนนะห์อย่างไรและอะกีดะห์นี้เกิดขึ้นมาตอนไหนเมื่อไหร่ มันเริ่มมาจากในอดีตผู้คนเริ่มมีอะกีดะห์ที่ผิดเพี้ยนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยนำโดยยะฮ์มียะห์หรือว่ายะฮ์มุมนุซับวานผม คุตบะห์เนี่ยมากเลยนะครับถึงชายคนนี้ ยะฮ์มุมนุซับวานสงสัยในคุณลักษณะของอัลลอฮ์พระนามของอัลลอฮ์เพราะพระนามของอัลลอฮ์มันตรงกับคุณลักษณะของมนุษย์ อัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเป็นอัลลอฮ์ทรงมีชีวิตทั้งหมดเลยมันคล้ายคลึงกับมนุษย์ยะมุบนุซัฟวานเนี่ยผู้มีปัญญาคนนี้ก็เลยปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ละหมาดไม่ถือศีลอดไปตลอด40วัน เพราะว่าสงสัยไอ้ที่ละหมาดอยู่เนี่ยอัลลอฮ์จริงหรือเปล่ามีจริงไหม เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในกุรอานว่าอัลลอฮ์ไม่เหมือนสิ่งใดแต่อัลลอฮ์ใช้ชื่ออัลลอฮ์ผู้ทรงรู้อัลลอฮ์ผู้ทรงมีชีวิตเหมือนกับมนุษย์ทุกอย่างฉะนั้นยะมุบนุซัฟวานปฏิเสธคุณลักษณะของอัลลอฮ์หมดเลย ยะมุบนุซัฟวานเป็นเจ้าของแนวคิดยะมียะห์ที่ปฏิเสธลักษณะของอัลลอฮ์และพระนามของพระองค์ การสุญูดของเขาแสดงว่าเขาไม่ได้สุญูดต่อพระผู้เป็นเจ้าเพราะเขาปฏิเสธไปแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แนวคิดนี้นักวิชาการในรุ่นก่อนถือว่าเป็นกาเฟรออกจากศาสนา อิบนุมุบารักยูซุฟอิบนุอัสบาตนักวิชาการสองคนที่อธิบายถึงหะดีษของท่านนบีจะแตกออกเป็น73จำพวก ไม่พูดถึงยะมียะห์ ไม่พูดถึงยะมียะห์73จำพวกนั่นคือ คนยังเป็นมุสลิมอยู่นะครับ นักวิชาการสองคนบอกว่าบรรดากลุ่มต่างๆหรือแนวคิดต่างๆที่จะแตกออกไปเพิ่มออกไปอีกจนกระทั่งถึง73หรือมากกว่านั้นเนี่ยมาจาก4แนวคิดใหญ่ๆด้วยกัน1ชีอะห์2คอวาริจ3กอดริยะห์4มุรญิอะห์ไม่มียะมียะห์ แต่อาชาอิเราะห์นี่มาจากยะมียะห์พี่น้อง ในสมัยนั้นในยุค200ปีนักวิชาการยังไม่รู้จักอาชาอิเราะห์ไม่รู้จักรู้จักแค่4กลุ่มนี้แหละ ก็มีคนถามนักวิชาการครับ และไอ้ยะมียะไอ้ยะมียะไอ้แนวคิดที่ปฏิเสธซีฟัตของอัลลอฮ์เนี่ยอยู่ไหนทำไมไม่เอามาใส่อยู่ใน73จำพวกด้วย นักวิชาการบอกว่าอ้าวนึกว่าพูดถึงมุสลิม เพราะว่าเขาให้สถานะยะมียะเนี่ยเป็นกาเฟร พอหลังจากยุคยะมียะจบลงนะครับมันมีนักวิชาการอีกคนหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มีแนวคิดเดียวกับยะมียะแต่ว่าปฏิเสธ เฉพาะชื่อของอัลลอฮ์ปฏิเสธเฉพาะลักษณะของอัลลอฮ์แต่ยืนยันในรายพระนามของพระองค์ เรียกว่ากลุ่มมุอ์ตะซิละห์อยู่ในยุค200กว่าปี และมุอ์ตะซิละห์เนี่ยมาก แล้วก็มีแนวคิดว่ากุรอานเป็นสิ่งที่ถูกสร้าง อิหม่ามบุคอรี อิหม่ามมุสลิมหรือว่านักวิชาการหลายคนต้องระเหตุระเห เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆเพราะถูกมุอ์ตะซิละห์ไล่โจมตีไล่จัดไล่กำจัดไล่จัดการมุอ์ตะซิละห์อยู่ในระดับของผู้ปกครองด้วยในสมัยนั้น บังคับให้ผู้คนมีความเชื่อเดียวกันคือกุรอานนั้นเป็นสิ่งที่ถูกสร้าง อิหม่ามอามัดอิหม่ามมาลิกีอิหม่ามอามัดอิหม่ามฮานะฟีทั้งหมดเลยถูกเฆี่ยนถูกโบยด้วยประเด็นเดียวคือกุรอานไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างเป็นคำพูดของอัลลอฮ์เขายืนยันแบบนั้น แล้วเขาถูกเฆี่ยนจนกระทั่งเสียชีวิตพี่น้อง เขาปกป้องอะกีดะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อ ให้เราละหมาดถึงพระเจ้าถูก ไม่ใช่บุคคลอื่นต้องเป็นอัลลอฮ์จริงๆลักษณะจริงๆซิฟัตจริงๆเมื่อมาถึงในยุค260ปี มีชายคนหนึ่งชื่อว่าอาลี เป็นบุตรของอิสมาอิล เป็นบุตรของอิสมาอิลเป็นบุตรของอิสฮากอิสฮากเป็นบุตรของซาเลมซาเลมเป็นบุตรของอิสมาอิลอิสมาอิลเป็นบุตรของมูซามูซาเป็นบุตรของอบูบุรดะอบูบุรดะเป็นบุตรของอบูมูซาอันอัชอารีซอฮาบะห์ของท่านนบี อาลีคนนี้ มีแนวคิดเหมือนพ่อเหมือนกับอาจารย์ของเขาคือมุอ์ตะซิละห์ เกิดมาแล้วก็ ต่อสู้กับแนวซุนนะห์ แนวซุนนะห์บอกกุรอาน กุรอานคือคำพูดของอัลลอฮ์แต่ชายคนนี้บอกไม่ใช่กุรอานคือสิ่งที่ถูกสร้าง ต่อสู้กับบรรดาอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ตลอดระยะเวลา40ปี พอชายคนนี้โตมาในปีที่40เกิดความสงสัยในมุอ์ตะซิละห์ของตัวเอง เกิดความไม่เข้าใจในประเด็นบางประการที่มันไปขัดแย้งกับอัลกุรอานคำพูดของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าคาลามุลลอฮ์เนี่ยเป็นกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทำไมเราถึงไปโต้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างเกิดความสับสน ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเข้าไปอยู่ในบ้าน15วัน ไม่ออกจากบ้านเลย15วัน ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ หลังจากนั้นมีสายรายงานจากท่านอาลีคนนี้นะครับมาเล่าว่าเขาเนี่ยได้ฝันเห็นท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่านบีบอกกับเขาว่าไอแนวทางที่เขายึดอยู่นั้นเป็นแนวทางที่ผิด จงกลับตัวตอบัตตัวเขาจึงตอบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาขอดุอาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งนูรคือความรู้คือความสัจธรรมไปในหัวใจของเขาและเขาออกมาประกาศต่อมิมบัรต่อผู้คนว่า ฉัน ใครที่รู้จักฉันเขาก็รู้จักฉันว่าฉันเป็นมุอ์ตะซิละห์ เป็นบุคคลที่ต่อสู้ในเรื่องของมุอ์ตะซิละห์ ใครที่ไม่รู้จักฉันวันนี้ฉันจะทำให้เขารู้จักฉันว่า แท้จริงฉันขอตอบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และฉันขอปลดตัวเองบริสุทธิ์จากมุอ์ตะซิละห์ ขอยึดอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์นั่นคืออบูฮัสซันอัลอัชอารีเจ้าของมัซฮับอาชัยเราะห์ของเราในปัจจุบัน เขาประกาศตัวไปแล้ว ว่าเขาจะไม่ยึดแนวทางที่เขาเคยโต้แล้ว แต่อบูฮัสซันอัลอัชอารีในช่วงกลางของชีวิต ในการตอบโต้มุอ์ตะซิละห์เป็นผู้ที่มีความตอบโต้ได้อย่างชัดเจนถ้อยคำชัดเป็นผู้ที่มีปัญญาสติปัญญานี่เลิศไม่มีซุนนะห์ในยุคนั้นนะครับได้เท่ากับอบูฮัสซันอัชอารี ผู้คนที่ไปตามแกมุอ์ตะซิละห์เนี่ยยอมตอบัตตัวตามแกเนี่ยถูกเรียกว่าอาชาอิเราะห์ทั้งหมดเลย แก ยืนยันว่าคุณลักษณะของอัลลอฮ์จริงยืนยันว่าพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอยู่จริงจะไม่มีการตะวีลไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการอธิบายเพิ่มเติมไม่มีอะไรทั้งสิ้นเว้นเสียแต่7ลักษณะที่ตัวอบูฮัสซันนั้นยังสงสัยอยู่ หลังจากนั้นไม่นานอบูฮัสซันอัลอัชอะรีในช่วงบั้นปลายของชีวิต ได้กลับเนื้อกลับตัวทั้งหมดเลย7ลักษณะที่เคยสงสัย7ลักษณะที่เคยมีความคิดต่อผิดขัดแย้งต่ออะลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เขาเปลี่ยนแปลงมีความคิดเดียวกับท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลหรือชาวอะลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ทั้งหมดเลยในหนังสืออัลอิบานะห์ของเขาเอง หนังสือที่อาชัยเราะห์ปัจจุบันนี้ไม่ยอมรับ หนังสือของเขาเองประกาศว่าอากีดะห์ของฉัน เหมือนกับอากีดะห์ของอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล อะลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ อากีดะห์ยังไงอากีดะห์คือยืนยันในชื่อของพระองค์ และยืนยันในลักษณะของพระองค์โดยไม่มีการตีความ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกมีมือก็ยืนยันว่ามีมือ แต่มืออย่างไรลักษณะอย่างไรนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ไม่มีการตีความแต่ก่อนนั้นอาชัยเราะห์ตีความว่ามือต้องบอกว่ามือไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นอำนาจ การลงมาจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากฟากฟ้าลงมาที่ฟากฟ้าโลกดุนยาไม่ใช่ลงมาจริงๆต้องเป็นการลงมาเพื่อด้วยกับความเมตตาเท่านั้นตีความแต่อบูฮัสซันในยุคสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตท่านได้ตอบัตตัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วยืนยันด้วยตัวของท่านว่าท่านนั้นตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ โดยไม่มีการผิดโดยไม่มีการตีความใดๆทั้งสิ้นนั่นคืออบูฮัสซันอัลอัชอะรี แต่ปัจจุบันนี้ อาชัยเราะห์ หรือว่ากลุ่มที่ตามอบูฮัสซันอัลอัชอะรีไปหยิบความรู้ของอบูฮัสซันอัลอัชอะรีในตอนกลางที่ตอบโต้กับมุอ์ตะซิละห์แต่ยังมีความคิดบางประการที่ขัดแย้งกับซุนนะห์อยู่เอามายึดเป็นแนวทาง จึงเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่แตกออกมา ที่มีการเรียนการสอนที่ขัดแย้งต่ออะลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์วันนี้เราจะต้องหยิบยื่น วิชาความรู้ที่ถูกต้องให้กับพี่น้องอาชัยเราะห์ที่อยู่ในบ้านของเรา โดยเอาบั้นปลายชีวิตของอบูฮัสซันอัลอัชอะรีมาเสนอ หนังสือที่สำคัญที่สุดคืออัลอิบานะห์ บอกพี่น้องของเราว่าแท้ที่จริงพวกท่านถ้าจะตามอบูฮัสซันอัลอัชอะรีจริงๆต้องตามก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเพราะเขาตอบัตตัวและเสียชีวิตไปในสภาพที่เป็นมุสลิมแล้วนั่นมันสำคัญ เพราะในทุกคุตบะห์ที่เราฟัง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เรามาบอกลาตะมูตุน ลาตะมูตุนอย่าได้ตายอิลลาอันตุมุสลิมูนจนกว่าพวกท่านนั้นจะเป็นมุสลิมเสียก่อน นักวิชาการสมัยก่อนเขาสำเร็จแล้วพี่น้อง เขาตายไปในสภาพที่เป็นมุสลิมจริงๆถึงแม้ว่าในชีวิตเขาจะมีผิด เขาจะมีหลงไปบ้าง แต่สุดท้ายเขาตอบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตมันกำลังเดิน แล้วเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ที่เราอยู่เนี่ยมันสัจธรรมหรือไม่สัจธรรม จนกว่าเราจะต้องตรวจสอบตัวเราเองและค้นหาความจริงอย่างที่คนสมัยก่อนเขาทำกัน แต่ถ้าหากว่าเราถูกชัยฏอน มาดึงความสนใจไปเป็นอื่น เรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่รู้จัก ขาดทุนนะพี่น้องที่เกิดมาเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนวะลิกุลิบิตัมฟะอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.